เอา action
สวัสดีค่ะณัฐวุฒิจุลาวันนี้ทศพรม่วงงามนะคะ จะมารับคำท้า Ice Bucket ของณัฐวุฒิ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าซื้อน้ำแข็งมาแล้วแม่ โอเคปะ เอ้าจะเททำไมวะ ขอเก็บก่อนได้ไหมอะกลัวหนาวอะ เราไม่ท้าต่อด้วย จริงๆเราอยู่ที่เธอเดี๋ยวเราเสียดายน้ำเราบอกแล้ว เฮ้ย โอ้ยมันตั้งแต่มันจะละลาย พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ราดหัวได้ เราไม่ท้าต่อจบแค่นี้แล้วนะขอบคุณขอให้อยู่ในนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบริจาคโอเคบ๊ายบายอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเป็นโรค